ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี จัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเสริมสร้างศักยภาพของกระบวนการ การจัดการเรียนการสอนด้านธุรกิจ และการเป็นผู้ประกอบการ นักเรียนสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการประกอบธุรกิจได้ งบประมาณที่ได้รับการจัดสรรจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาในปีงบประมาณ 2563 จำนวนเงินทั้งสิ้น 145,000 บาท ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี ได้ดำเนินงานตามแผนและวัตถุประสงค์ รวมถึงได้จัดทำโครงการต่างๆ เพื่อให้สอดคล้องรับการประเมินในแต่ละตัวบ่งชี้ดังนี้ ส่วนที่ 1 การรายงานข้อมูลการดำเนินงานในระบบออนไลน์ที่ bic.nawamin.ac.th ตัวบ่งชี้ที่ 1 รายงานการปฏิบัติงานการส่งเสริมศักยภาพการเป็นผู้ประกอบการอาชีวศึกษา มีข้อมูลชื่อสถานศึกษา ข้อมูลของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา งบประมาณที่ได้รับ มีการจัดการอบรม และได้ดำเนินธุรกิจหลังจากได้รับการส่งเสริมศักยภาพการเป็นผู้ประกอบการ และดำเนินธุรกิจอย่างต่อเนื่องจากปีก่อน มีข้อมูลผู้สำเร็จการศึกษาที่สามารถเริ่มต้นเป็นเจ้าของธุรกิจ รวมถึงมีการรายงานข้อมูลอย่างครบถ้วนตามระยะเวลาที่กำหนด ส่วนที่ 2 เอกสาร หลักฐาน ร่องรอยการดำเนินงาน มีทั้งสิ้น 3 ตอน ตอนที่ 1 ศักยภาพศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ตัวบ่งชี้ที่ 1 สำนักงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี มีสำนักงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ที่ตั้งอยู่ในทำเลที่เหมาะสม สามารถติดต่อได้สะดวก มีป้ายสำนักงานที่ชัดเจน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการมอบหมายหน้าที่ รวมถึงมีความพร้อมด้านวัสดุอุปกรณ์ พื้นที่ให้บริการ คำปรึกษา และมุมวิชาการ บริการแก่นักเรียน นักศึกษา รวมถึงบุคลากรและบุคคลภายนอกสนใจเข้าศึกษาดูงาน ตัวบ่งชี้ที่ 2 การบริหารงานของหัวหน้าศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี มีแผนการปฏิบัติงาน ปฏิทินการปฏิบัติงานประจำปี มีรายงานสรุปผลการดำเนินงานต่อผู้บริหาร และเผยแพร่ผลการดำเนินงาน 3 ช่องทาง รวมถึงมีแบบประเมินความพึงพอใจให้กับผู้รับบริการ ตัวบ่งชี้ที่ 3 การสนับสนุนของผู้บริหารสถานศึกษา ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี มีผู้บริหารสถานศึกษาที่มีการกำหนดแผนการพัฒนาศักยภาพศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา และผู้เรียนไว้ในมาตรฐานการอาชีวศึกษา มีการกำหนดโครงการการพัฒนา มีแผนปฏิบัติราชการประจำปี ผู้บริหารสถานศึกษามีการประชุมชี้แจงให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับทราบและสนับสนุนให้ส่งแผนธุรกิจเข้าร่วมประกวด หรือการแข่งขันทักษะในเวทีต่างๆ สนับสนุนให้มีการรวบรวมข้อมูลผู้เรียนที่ผ่านการบ่มเพาะ และสำเร็จการศึกษาแล้ว สามารถประกอบธุรกิจและเป็นเจ้าของธุรกิจ และมีการเผยแพร่ข้อมูลทางเว็บไซต์สถานศึกษา ตอนที่ 2 การดำเนินการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน และครูที่ปรึกษาธุรกิจ หรือครูที่เกี่ยวข้องในสถานศึกษา อาชีวศึกษา ประกอบด้วย 7 ตัวบ่งชี้ ตัวบ่งชี้ที่ 1 การพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านการฝึกอบรม ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี มีการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านการฝึกอบรม มีคำสั่งคณะกรรมการดำเนินการ หลักฐานการประชุมครบถ้วนสมบูรณ์ มีหนังสือเชิญ และหนังสือขอบคุณวิทยากร มีการประชาสัมพันธ์ หลักฐานการจัดอบรม แผนธุรกิจจากการฝึกอบรม รวมถึงเครื่องมือในการประเมินความพึงพอใจ และมีรายงานสรุปผล เป็นรูปเล่มตามกระบวนการ PDCA ตัวบ่งชี้ที่ 2 การพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านการศึกษาดูงานที่สอดคล้องกับธุรกิจ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี มีโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านการศึกษาดูงาน คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ มีการติดต่อประสานงานเพื่อเข้าศึกษาดูงานที่สอดคล้องกับธุรกิจ รวมถึงหลักฐานการเข้าศึกษาดูงาน เครื่องมือในการประเมินผลความพึงพอใจ และมีการรายงานสรุปผลการดำเนินงานเป็นรูปเล่มตามกระบวนการ PDCA ตัวบ่งชี้ที่ 3 การประเมินคุณภาพและความเป็นไปได้ของแผนธุรกิจ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี มีหนังสือเชิญบุคคลภายนอกและภายในสถานศึกษา เพื่อเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการประเมิน คัดเลือกแผนธุรกิจ มีเกณฑ์การประเมินแผนธุรกิจอย่างชัดเจน มีร่องรอยการให้คะแนนการประเมินแผนธุรกิจ และมีการประกาศผลการประเมินแผนธุรกิจของสถานศึกษา ตัวบ่งชี้ที่ 4 การส่งเสริมการประกอบธุรกิจ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี มีการประชุมคณะกรรมการบริหารศูนย์บ่มเพาะ เพื่อจัดสรรงบประมาณ มีประกาศผลการจัดสรรงบประมาณให้แก่กลุ่มธุรกิจที่ผ่านการคัดเลือก มีบันทึกขออนุมัติ และหลักฐานการจ่ายงบประมาณ และคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินธุรกิจ รวมถึงการประชุมชี้แจงคณะกรรมการดำเนินงานตามแผนธุรกิจทุกกลุ่มธุรกิจ ตัวบ่งชี้ที่ 5 การดำเนินงานตามแผนธุรกิจใหม่ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี ได้ดำเนินงานตามแผนธุรกิจใหม่ และมีการประชุมคณะกรรมการดำเนินงาน โดยมีหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการประชุม การดำเนินงานครบถ้วน โดยมีระยะเวลาในการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องไม่น้อยกว่า 2 เดือน ได้จัดทำการบันทึกบัญชี รายรับรายจ่าย โดยมีเอกสารประกอบการบันทึกบัญชี และจัดทำรายงานสรุปผลการประกอบธุรกิจ มีการตรวจรับรองจากครูที่ปรึกษา มีการนิเทศติดตามการดำเนินงาน การประเมินความพึงพอใจของลูกค้า และมีรายงานสรุปผลการดำเนินธุรกิจเป็นรูปเล่มตามกระบวนการ PDCA ที่ 6 การดำเนินงานตามแผนธุรกิจเดิม หรือต่อยอดธุรกิจเดิม ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี ได้ดำเนินงานตามแผนธุรกิจเดิม หรือต่อยอดธุรกิจเดิม และมีการประชุมคณะกรรมการดำเนินงาน การดำเนินงานตามแผนธุรกิจเดิม หรือต่อยอดธุรกิจเดิม ได้จัดทำการบันทึกบัญชีรายรับรายจ่าย และได้รับการตรวจรับรองจากครูที่ปรึกษา มีการนิเทศติดตามการดำเนินงาน การประเมินความพึงพอใจของลูกค้า และมีรายงานสรุปผลการดำเนินธุรกิจเป็นรูปเล่มตามกระบวนการ PDCA ตัวบ่งชี้ที่ 7 การใช้ธุรกิจในสถานศึกษา เป็นแหล่งการเรียนรู้ และการพัฒนาศักยภาพครูที่ปรึกษาธุรกิจ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี มีการประชาสัมพันธ์การใช้ธุรกิจของผู้เรียน เป็นแหล่งเรียนรู้ โดยใช้ช่องทางที่หลากหลาย มีหลักฐานการใช้ธุรกิจของผู้เรียน เป็นแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษา และภายนอกสถานศึกษา ได้ทำหนังสือแจ้งเชิญครูที่เกี่ยวข้อง กับการบ่มเพาะเข้ารับการฝึกอบรมเกี่ยวกับการเป็นผู้ประกอบการ บันทึกข้อความขอเข้ารับการฝึกอบรม และหนังสือคำสั่งอนุญาตให้เข้ารับการฝึกอบรม มีรายงานการฝึกอบรม พร้อมด้วยมอบเกียรติบัตร ตอนที่ 3 ผลสัมฤทธิ์ของการบ่มเพาะผู้เรียน และการดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ตัวบ่งชี้ที่ 1 ผลสัมฤทธิ์ของการบ่มเพาะผู้เรียน และการดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ผู้เรียนที่เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ในสถานศึกษาอาชีวศึกษา ได้ประกอบธุรกิจ 3 ธุรกิจ มีการนำสิ่งประดิษฐ์มาต่อยอด เชิงพาณิชย์ 1 ธุรกิจ และมีผู้เรียนที่ผ่านการบ่มเพาะจากศูนย์บ่มเพาะสำเร็จการศึกษาแล้วเป็นเจ้าของธุรกิจ มีการวิเคราะห์สวอตการดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะในปีปัจจุบัน และจัดทำแผนพัฒนาการดำเนินงานศูนย์บ่มเพาะในปีการศึกษาต่อไป